อืมจะเอาอะไร เอาตุ๊กตาก็หยิบเอาดิ เร็ว มันมีเก็บแล้วนะ มีเก็บแล้วนะ มีก็เก็บแล้วนะเนี่ยอืม เก็บแล้ว อืมเก็บดีไม่เล่นก็เก็บ เก็บใส่ตะกร้าไว้ ไม่เล่นก็เก็บใส่ตะกร้าไว้ จะเอาก็เอาออกมาเล่น ไม่เล่นก็เก็บใส่ตะกร้า มันรก มันรกบ้าน รู้เปล่าเนี่ย ของเล่นเนี่ย ของเล่นเยอะแยะเนี่ย ไม่เล่นก็เก็บ อันนี้เก็บแล้วนะ นี่เก็บแล้วนะ นี่ ไม่เล่นก็เก็บไว้ตรงนี้ อืม จะเอาอะไร อืม เอาอะไร เก็บใส่ตะกร้าเน่าแหละ พอแล้ว เอาอะไรอ่ะ หนูจะเอาอะไรคะ อะ เอาอะไรหลับตาปิ๊บปิ๊บนี่จะเอาอะไร หืม อ่ะมีเรื่องให้ นี่มาเลือกให้ อันนี้เหรอ เอานี้เหรอ ใช่ปะ เอาไหม ไม่เอา เอาอันนี้ ไก่ อ๋อ จะเอาอันนี้เหรอ โอเคอ่ะ จะเอาไก่โอ๊กเหรอ อ่ะ ไก่โอ๊ก เออ เอาไม่เอา เอาอะไรวะ อันนี้ เอาวะ อืม โอเค ไปหายายละ อันนี้ก็เก็บใส่ตะกร้าเหมือนเดิม นี่ไว้ตรงนี้ เนี่ยเอาไปเล่นกับยายแล้วค่ะ <laughs> กัด เอาอีกเบ้า <laughs> บ๊ายบาย